เฮ้ย เสียงอะไรวะมีคนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เล่นRoV พี่มาจากไหนเนี่ย
มาไหนนี่บ้านกูเฮ้ย เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรช่วยวะ
ช่วยอะไร
ช่วยนะ คือสาวที่ชอบมัน ชอบเล่น RoV
แล้วพี่ทำไมไปเล่นกับเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อยากจะมีความแบบอยากจะจีบเขาผ่านโลกออนไลน์ผ่านเกม
พี่เล่นเป็นเหรอ
ไม่เป็นเลยเนี่ยถึงต้องมาพึ่งมึงเนี่ย
พี่มีเกมเหรอ
เกมเหรอมันต้องซื้อแผ่นที่ไหนวะซื้อพันทิปป่ะวะ
เกมเขาโหลดในนี่
โหลดในคอมนะ
ในโทรศัพท์
เจโตนะ
อย่าเล่นเลยอย่าจีบเขาเลยเฮ้ยโหลดเกมไม่เป็น
พบไปครั้งครับกับรายการถึงกับร้อง วันนี้ครับก็มีสาวที่ชอบครับสาวที่ชื่นชอบเนี่ยเขาชอบเล่นเกมเขาชอบวนเวียนอยู่ในเกมที่ชื่อว่า RoV ครับโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี่ยเกมมือถือแทบไม่เคยเล่นเลยครั้งสุดท้ายที่เล่นนี่ก็คงเกมแบบไอ้เกมงูอะที่แบบพอโดนหางปุ๊บแม่งตายอะอะไรเงี้ย
โคตรเก่า
ก็ตอนนี้ก็จะลองแบบว่ากลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งมาจีบสาวที่ชอบผ่าน RoV ครับ RoV ย่อมาจากอะไรวะ RoV ย่อมาจาก Reason of Value มันคือเหตุผลใช่ไหม reason นะมันคือเหตุผลของการที่จะมีคุณค่า reason of value คือมันเป็นคือเกมนี้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมันจะมีคุณค่ากับผู้หญิงคนนี้
ใช่เหรอวะ
ใช่ RoV ครับย่อมาจาก Realm of Valor ครับไอ้เหี้ยชื่อมันอ่านยากเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นตามนิ้วว่า RoV ครับมันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง เอาเลย
เกมที่แบบแบ่งฝ่ายสองฝ่ายฮะแล้วแบ่งเป็น5-5 3-3หรือว่าตัวต่อตัวก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนเขาเล่นกันแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไร ห้าฝั่งละ5 คนอ่ะพี่
ถ้าห้าเนี่ยขำ
ไม่ขำไม่เล่นด้วย
เอาไม่ขำอ่ะ
แล้วแบบแบ่งฝ่ายกันแล้วแบบคือคนที่ชนะต้องไปตีบ้านอีกฝ่ายให้แตกป้อมอีกฝ่ายให้แตก
ตีป้อมเหรอถ้าป้อมใหญ่นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ป้อมใหญ่เรียกว่าบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมนี่ถ้าตีนี่ก็ติดคุกเหรอ อ่ะมาเอาต่อได้เลย
ไม่มันก็จะแบบมันมีฮีโร่ไงแต่ละฝ่ายจะมีฮีโร่ของตัวเองฮะคนละห้าคนห้าตำแหน่ง
อ๋อเราบังคับ5 ตัว
เราบังคับห้าตัวไปไหนก็ไปไปไม่ใช่
เอ้า
บังคับตัวเดียว
ยิ่งงงอ่ะ อ๋อบังคับตัวเดียวอ๋ออ๋อมีเพียง5
ใช่แต่
คน
ใช่ห้าคนทีละห้าแต่ละคนก็จะบังคับกันไปว่าแต่ละคนเล่นตำแหน่งไหนมันอาจจะมีสามเลนใช่ไหมมีเลนกลางแล้วก็เลนบนแล้วก็เลนล่าง
อ๋อ เย็นแม่อันนี้งงละ
map คือแผนที่ MAP
เออ เออ
คือพี่ต้องตีสามทางเพื่อจะไปตีป้อมใหญ่ของมันสุด
อ๋อ
มาตัวละครมันก็จะมีหลายแบบมีตัวแบบตัว tank ตัว support ตัว carry
อ๋อพอชนมันก็เลยแทง
เออ ใช่ตัว support ก็คือคอยช่วยเพื่อนคอยแบบเพิ่มเลือดคอยแบบอะไรพวกเนี้ยก็จะมีตัว carry ตัว carry ก็คือเหมือนแบบตัวทำ damage อะไรอย่างนี้
แล้วไม่รวมทีมได้ไหมเก่ง
เล่นคนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียวเลย
เล่นคนเดียวได้มันมีโหมดที่แบบว่า1 ต่อ 1ได้
เอาหนึ่งต่อแบบ1 ล้านได้ป่ะ
กลับบ้านละ
ก็เดี๋ยวเริ่มเล่นเลยล่ะกดเริ่มเกมนะปั๊บ Challenger โปรดบอกชื่อของคุณแน่ มาละมาละเนี่ย เขาบอกกันว่าชัยชนะที่แบบว่ายิ่งใหญ่ที่สุดคือชัยชนะโดยที่ไม่ต้องออกแรงสู้เราแค่ใช้ฉายานามในการข่มเฮ้ย นี่ชื่อกูโคตรโหด จอมโหดโคตรโหด
โคตรโหดเขียนผิดด้วยนะ
โคตรโหด
โคตรทุเรศเลย
ดีไหม
ไม่แล้วพี่จะจีบสาวพี่ตั้งชื่อโคตรโหดกระโดดถีบเนี่ยนะ
โคตรโหด โคตรโหดกระโดดกัดคอ
แล้วจีบสาวด้วยชื่อนี้นะ
เออ ไม่ได้เนอะเอามา
ไม่ชื่อแบบหวานๆเด้
ชื่อต้องแบบชื่อมันต้องมีความแบบเป็นคนจริงใจมีความน่ารัก
ใช่
เราต้องแบบว่าบ่งบอกถึงบารมีด้วยแล้วความรักด้วยเราก็ชื่อว่า ราชันแห่งความรัก เฮ้ยนี่ไปแม่ง นี่สัตว์คนแคะมึงต้องตาย นี่ไปเอิงเอ้ยไอ้ ไอ้ อะไรเอาไฟ
โคตรมั่วเลย
เอ๊ ซื้อไอเทมเพิ่มดิไม่กูรวยกูซื้อหุ้น OR มาเยอะ อะไรเนี่ยตัวมาโลด เอา เฮ้ยเจอตัวแดงครับ ตัวแดงก็เฮ้ยทำไมอ่อนจังอะ
อ่อนไง
เฮ้ย ปีศาจหรือปีซุยโคตรจอกสัส
นี่อันเนี้ยบิ๊กป้อม
อ๋อบิ๊กป้อมมึงไอสัตว์ โดนแน่ไอ้ป้อมมันสัสเฮ้ย นี่เฮ้ย นี่ บิ๊กป้อมถูกโค่นแล้วครับ จากที่เล่นครับก็ตามที่บอกเลยครับมันก็จะเป็นเกมเหมือนแบบเหมือนแนวแบบยกพวกตีกันน่ะนักเลงอ่ะจะมีแบบว่าระหว่างทางใช่ไหมก็จะมีพวกแบบสมุนยิบย่อยที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อรักษาแบบฐานมั่นคงไอ้พวกนี้ก็แบบเป็นเบี้ยที่ถูกให้ฆ่าตายไปง่ายครับระหว่างที่แบบฆ่าพวกนี้ใช่ไหม มันก็จะมีพวกแบบเขาเรียกอะไรเหมือนป้อมเล็กๆอ่ะเป็นแบบบ้านเล็กบ้านน้อยก็ไปแบบถล่มมันก่อนจากนั้นพอถล่มบ้านเล็กบ้านน้อยจนหมดแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเจอบ้านใหญ่ บ้านใหญ่เนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะมีเลือดเยอะอ่ะแต่เมื่อกี้ที่เล่นอ่ะคือแค่เล่นแบบซ้อมกับบอทเอาตรงบอกเลยว่าแบบไม่สมควรเป็นบอทอ่ะการคำนวณนี่แบบกระจอกมากอ่ะอ่อนอ่ะผมว่าเล่นกับคนดีกว่าคือแบบอยากเจอคนจริงอ่ะอยากเจออะไรที่มันแบบ
นั้นมันบอดไงบอดมันอ่อนน่ะ
นั่นแล้วอ่ะ รู้สึกเนี่ยตัวมันอยากปะทะแล้วอ่ะเฮ้ย
ได
เอ้ย
้ มาเดี๋ยวผมพาไปเจอ
มา เฮ้ยเพิ่งเนี่ยมันเห็นหน้าจริงนี่ว่ะ
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยชิบหายเป็นเกียร์ใส่แป้งจริงเนี่ยวะเออแม่งตามมาล่า แต่ละรูปแม่ง10 กว่าปีก่อนจำไม่ได้หรอก
เออไม่ได้เหมือนตอนนี้ซะหน่อย
กินไปละไอ้
นี่แล้วพี่ก็เลือกตัวละครที่อยากเล่น
อันนี้ดูเท่จูลง
ไป
เฮ้ยโอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยืนยัน นะ
ใช่
อ๋อ มันเป็นตัวละครที่แบบนั่นจริงๆว่ะอ๋อไอ้ที่นี่คือลิโป้ ราชันแห่งความรัก สัตว์เดี๋ยวราชันแห่งความรักจะลงทันทั้งแถบเลย ไอ้เต้า ROV เดี๋ยวคอยดูมีกี่ตัว
ลิโป้
มี9ตัวคอยดู9ตัวนี้จัดให้ตายให้หมดเลย
9ตัวอีก4ตัวเป็นทีมเราอยู่จัดให้ตายเลยล่ะ
ไม่สอนแน่เข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดไม่รู้จักเหรอเรื่องนี้ดัง มาครับเริ่มเกมครับ ผมคือตัวไหนครับ อ๋อผมคือตัวที่อยู่หลังสุดครับเชิญบุกกันครับ ตอนนี้ทุกคนบุกกันแล้วครับ กูทำไงวะ
พี่ก็วิ่งไปในเลนเนี่ย
ทุกคนออกไปรบกันเลย
ทุกคนออกไปหมดแล้วเหลือแต่พี่อยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ย
อ้าว
Might is the only truth.
เชี่ย ตอนนี้ครับราชันแห่งความรักกำลังเขาเรียกว่าอะไรระวังหลังให้นะครับ ตอนนี้ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ จะมีได้ไงมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
Anyone out there who can give me a challenge?
อะไรวะเมื่อกี้ยังพูดไทยอยู่เลย นี่มึงคือใครกูตีมึง แม่ ไม้โกเลมมึงโดนกู ก๊อปไอ้สัตว์มึงไม้เหรอ นี่เอาเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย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 ทำไมมันตีแรงจัง
มันเป็นฮีโร่ไง
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรอะ ราชัน
ราชันอะไร
ราชันจะตายแล้ว ไมโครเลม
วิ่งดิวิ่ง
จงสูญสิ้นไปซะ
วิ่ง
หลบหลังยากก่อน เฮ้ยมันมีลูกตาขึ้นมาด้วยอ่ะ
ไหน
นี่
ใช่ไงว่าคือพี่แอบอยู่ไง
อ๋อ ไอ้ทุกคนจะมองไม่เห็นนะ
ใช่
นี่เฮ้ยมึงอย่าเอาดาบออกข้างนอกสัตว์คนก็เห็นหมด
พี่ไปเก็บเวลดิพี่อยู่งั้นพี่จะเวลขึ้นไหมล่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ๋อฝั่งเดียวกัน นี่อะไรวะเนี่ย เข้าไปฐาน เฮ้ยเฮ้ยมันตีเหรอ เอ๊ะ ทีมเดียวกันมั้งวะ ตอนนี้ครับผมกำลัง เดินทางตามหา พรรคพวกอยู่นะครับ ทำไมไม่เห็นมีใครเลยวะ
พี่วิ่งเลยไปฝั่งมันแล้ว
เอ้าอ๋อนี่กูฟังว่าเอ้าชิบหายอ่ะอ๋อมันตีอยู่นี่วะเอ้าเอาตายเลยเฮียเอ้าอะไรวะ
เอา
เอ้าอะไรวะไม่รู้เรื่อง เอ้ย
พี่โดนป้อมตีอ่ะ
อันนี้ของจริงวะ อะไรวะเดินเดินแล้วตายเลย เอาแล้วไงอ่ะ เอาเกิดใหม่ อวตารอ่ะเผยว่าพระนารายณ์อวตารชาติใหม่กูจะเก่งกว่าเดิมไอ้สัส ตอนนี้ผมจะลองเดินไปตรงกลางบ้างเฮ้ยสีแดงนี่ใครวะ เอ๊ะเราสีแดงหรือสีฟ้าวะอ๋อเราสีฟ้า
The only truth.
อ๋อพวกสีแดงนี่ขี้เบ้มึงตาย ไอ้ ราชัน ไอ้ มึงตาย
พี่จะตาย
ตา ยมึงต้องตายเอาเฮียกูตายเลยแต่ มันตายง่ายไง
พี่ต้องซื้อของไว้นะพี่ซื้อของไว้เนี่ย
เอ้าไม่รู้ อ๋อ เฮ้ยไอ้ที่อยู่ดีก็วิ่งเร็ว โอ้ยจิเดอร์นี่ครับตอนนี้ครับผมใส่ skill ยูเซนโบไปครับโดน
Out there who can give me a challenge?
ตอนนี้ผมจะ ทะลุทะลวงเข้าไปตรงกลางนะครับ มาเอาใจช่วยผมกันนะครับนี่ฟุบ
An ally has been defeated.
หลบยาก คิว เฮ้ยนี่ดีว่าเฮ้ยนี่แบทแมนมันเจอกู แบทแมนแกเรตเบลเจอกูเฮ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะคริสเตียนเบล
พี่เจอมัน2 ต่อ 1พี่สู้มันไหวได้ไงเล่า
เอ้า ตายวะ มาอยู่กลางแล้วนี่เราจะช่วยกัน ทุกคนสู้ๆนะ นี่นะ
Your team has destroyed a tower.
I bow to no one.
ราชันแห่งความรักจะมาลงทันพวกแกแล้ว
An enemy has been defeated.
นี่นะ
Beware of the brush.
ไอ้ ราชันแห่งความรัก
Double kill.
ไอ้ ไอ้ เฮ้ยเราตีสีฟ้านี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
Tower.
ไป
No one can stand against me.
ไอ้
Enemy has been defeated.
ปึ้ง ไอ้แม่ง มาครับ นี่จอทำลายล้าง อ้าวเฮ้ยเอาตายแล้ว
Been defeated.
นี่ใช้ตัวนี้นี่เฮ้ยเรา เสียป้อม
Tower has been destroyed.
เอ้า ดูข่าวที่ไทยรัฐ เป็นไงวะ
คนละป้อม
อ๋อไม่ใช่
ถ้าพี่เจอคนที่ชอบในเกมพี่ทำไง
แล้วก็ฟันให้ยับเลยดิเนี่ยใช้ตัวฟันมาเนี่ย ฟันแม่งทั้งนอกใจจอ
อ้าวแล้วพี่ไปฟันคนที่พี่ชอบไหมอ่ะ
ก็ฟันทั้งในจอทั้งนอกจอไปเลย
No one can stand against me.
เฮ้ยทำไมมัน ตีกันแรงจังวะ เอาหนีก่อนก็ได้วะเอาตายแล้วแค่ อะไรวะ
ราชันแห่งภาระไอ้สัสเอ้ย
Enemy double kill.
ดูสาเหตุการตายไม่ต้องดูหรอกรู้ ไอ้นี่ตี นี่มึง เอาไม่ใช่พูดเดียวกันเหรอ
พี่แจ๊ตีมันดิตีมัน
นี่ไงตีแม่งแม่กดทุกอย่าง
Destroyed.
เออ
นี่ ราชันแห่งเทพเฮ้ยรีคอ เฮ้ย
Enemy.
เฮ้ยอะไรวะ
อันนั้นมันเบากลับบ้าน
เอา
คู่กระจอก
อะไรวะตายเลย
You have been
ครั้งนี้แหละเอาจริงละ
Your tower has been destroyed.
จริงละ
Your team has destroyed a tower.
นี่ ทีมผมกำลังตีป้อมแล้วครับ
I am the best warrior between heaven and earth.
ใช่
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับทีมผมทำลายป้อมไปเยอะมากเลยครับเป็นเพราะผมให้กำลังใจอยู่
ปกติพี่บอกพี่ตีเก่งไม่เหรอ
อันนั้นมันตีคนละอย่างกันอันนั้นตีแบบตีแกง
นั่น มันพูดเล่นนะแต่เรื่องจริง
อ๋อนี่ไง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงเก่งจังวะ
จบแล้วชนะแล้ว
ตายแล้วเอ้าชนะแล้ว รู้สึกแบบง่ายมากอะ รู้สึกแบบ แทบไม่ต้องทำอะไรก็ชนะแล้วอะ
ก็พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรจริง
ไม่เท่าไหร่นะผมว่าเกมนี้มันง่ายเกินไป จริงๆอะแผนการของผมอะง่ายๆนะ ผมอะรู้แล้วว่ามันจะต้องแบบกลับมาเกิดใหม่ได้เรื่อยๆใช่ไหมคือผมเนี่ยพยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งอะใช้นิ้วอะกดให้เยอะ แล้วผมอะจะเข้าไปรับเข้าใจป่ะเหมือนแบบ เหมือนผมอะถ้าเกิดเป็นอเมริกันฟุตบอลอะผมเป็นตัวชนไง พออีกฝ่ายหนึ่งอะนิ้วเมื่อยใช่ไหมพอนิ้วเมื่อยปุ๊บนิ้วล้ากดช้าลงใช่ไหมฝ่ายผมเนี่ยก็จะเข้าไปตีได้แบบว่าอย่างรวดเร็วจริงๆทุกอย่างมันถูกวางหมากไว้แล้วเอาจริง คนสร้างเกมสร้างมาทำไมง่ายเงี้ยนี่ตอนนี้ผมแฮกผมรู้ปุ๊บแก่นแล้วนะ
แก่นคืออะไร
แก่นก็คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะนิ้วช้าลง พอนิ้วช้าลงตีช้าลงปั๊บจบแล้วหรือไม่จริงๆอะแค่ยั่วให้ฝ่ายหนึ่งอะโมโหกดปุ๊บพอจอแตกพังปั๊บเล่นไม่ได้ จริงๆแก่นมันมีเท่านี้คือคุณต้องออกแบบเกมให้มันเล่นยากกว่านี้นะพูดจริง
พี่ฆ่าใครได้ปะ
ๆฆ่าใครหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพี่แบบเป็นแนวแบบเสียสละมากกว่า คือจริงๆอ่ะอย่าเรียกว่าแบบว่าฆ่าหรืออะไรนะเขาบอกว่าในแบบว่าการชนะสงครามอ่ะในหนึ่งสงครามจะมีหลายสนามรบคือผมอ่ะแค่แบบว่าสู้ในสนามรบเรื่อยๆเพื่อต่อเป็นจิ๊กซอว์ให้เป็นในหนึ่งสงครามผมมองในภาพรวมเหมือนที่ขงจื้อเคยพูดเอาไว้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ชอบใน
คงจื้อพูดไทยไม่ได้
ชี่จิวป่วยที่สงช่างจิ้งปังช่างฟังจาก ROV ข้าพเจ้า ไม่ได้ชอบในการเล่น ROV แต่ข้าพเจ้าชอบในบรรยากาศในการเล่น ROV เฮ้ยเมื่อกี้แบบว่าที่เล่น 5-5 เมื่อกี้มันแบบว่ามันอ่อนเลยว่ะไม่รู้ว่าแบบการชนะคนที่อ่อนแอมันจะทำให้คนที่เรารักเราชอบเนี่ยเขาก็จะหันมาชอบเราได้ไหมเพราะแบบมันเหมือนกับเราไปรังแกแบบรังแกเด็กอ่ะคือพี่มองอย่างนั้นเลยนะ คือแบบ ไม่ชอบเอางี้ดีกว่าไหนๆแบบสอนกูแล้วนะจัดเลยดีกว่าถึงอาจจะเคยเล่นแค่ตาเดียวนะแต่มันเหมือนกับแบบว่าเหมือนช่ำชองมาทั้งชีวิตอะ
Welcome to Arena of Valor.
ตอนนี้ครับ ผมกำลังมาล้มล้าง คนที่คิดว่าเขาเก่งอยู่ครับ
Deployed in 3 seconds.
นี่อะวันเฮนนี่วันเฮนโอ้งูวันเฮน จะไม่ใช่วันเฮนงูเดียววะ ตายแล้วเอา
แวนเฮน แวนเฮนเหรอ
อะไรวะ มาครับ ตอนนี้ผมใช้หลักการให้มือมันเมื่อยอยู่ นี่ โดน นี่ไป ไป นี่เอาไปเอาไป ไป ไป ไปสู้กับจูเริ่มต้น เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ผมเห็นมันแล้วครับไอ้โล่ครับ เอ้ยเอ้ยหนีอยู่เอ้ยมันมา เอ้ย ปั๊บปั๊บนี่หลบได้ครับหลบได้ครับเฮ้ยโอ้โห ให้เราเนี่ยเอ้ย อย่างเงี้ย เอ้ย อุ้ยเหี้ย โอ้ อะไรวะ
ตัวกระจอกเลย
แม่งตายอีกเลยเหี้ย
นี่พี่เล่น RoV หรือเล่นคุกกี้รันวะเนี่ย
โอ้กีรันครับนี่ไป ไปไปไปโอ้โหเฮียมีสอยตูดกูอีก มันใช้นี่ mini heart ในการบังคับครับ โคตรเทพเล่นไปรักไปแล้วใครจะอดใจไหวเล่า วันเคล เฮ้ยแน่ โถแน่ โดนเอาเฮ้ยโอ้ยไป เอา เป็นตัวละครที่ชอบนอนมากครับ นี่ เอ้ยไป วิ่งแล้ววิ่งแล้ว รู้สึกแบบ อยากสร้างขวัญและกำลังใจให้อะก็เลยแบบว่าพยายามแบบให้แบบ เขามีกำลังใจอ้าวชิบหายแล้วตายแล้ว จริงๆต่อให้ก่อนหมดแหละ เฮ้ยเหี้ยมึงอยู่นี่เหรอ เป็นไงรู้สึกนิ้วเริ่มช้ายัง
สบาย
ทำมันพูดไปงั้นนะจริงๆแล้วนิ้วช้าแล้วช้าแล้วแหละใช่นิ้วกูเนี่ย อ้าวกูตายของจริงละ
อ่อนแอว่ะ
Defeat.
จากที่ผมดูพี่เล่นตะกี้นะ
ทำไม
ผมว่านะถ้าอย่าไปจีบเลยพี่ซื้อเอาดีกว่า
เฮ้ยซื้อกินนะ
เออใช่
เฮ้ยจบแล้วนะเนี่ยนี่จบ EP แล้วนะซื้อกินเนี่ย
ผมว่านะพี่ไปช่วยเขาเล่นไม่ได้แล้วแหละพี่ซื้อของในเกมเปย์เขาดีกว่าง่ายกว่า
มันมีวิธีนี้ด้วยเหรอ
มี
ถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะจริงใช้เงินแก้ปัญหาเถอะ จากที่ลองเล่นมานะครับก็เล่นชนะจนแบบทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามมากไปผมไม่อยากทำกันอีกแล้วผมเป็นสายถนัดซื้อมากกว่าก็จะซื้อไอเทมให้ดีกว่าครับบอกเลยครับว่าหลังจากเล่นแล้วเนี่ยผมเนี่ยถึงกับร้อง
บางทีถ้าเราลองทำอะไรตามเขาสักหน่อย บางวันถ้าเรามองมีอะไรให้เขาทำบ่อยๆสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งไหนที่จะประทับใจ และฉันจะเริ่มยังไง และมันจะจบแบบไหน
บางทีถ้าเราลองไปเล่น e-sport RoV ใช่ไหมที่เขานั้นชอบเล่นตลอด ถ้าฉันเล่นเป็นและเก่งมากเธอจะคิดยังไง หรือเธอไม่คิดอะไร เธอจะสนบ้างไหม ถ้าฉันเป็นแทงเอาไม่ได้เพราะเน็ตกากลอง carry ดูเพราะว่ามี damage มาก fighter ดีไหมเขาว่ามันต้องตายราบ mage support assassin ก็ไม่ทราบศัตรูมาอยู่ข้างหน้าตีไม่โดนแน่ๆถึงจะเล่นตัวไหนชนะจะเธอไม่ได้แน่ๆยังไง เธอจะบอกฉันบ้างไหม ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม เล่นเกมที่เธอชอบเล่นแบบนี้แต่เหมือนยิ่งไกล ถ้าจ่ายเงินเปย์ item ให้ไป แล้วยังไง อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์เรื่องเราเป็นจริงได้ไหม ไม่ต้องไปทำอะไรแต่เธอก็รักได้ไหม แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ไม่มีอะไร ที่มันจะเปลี่ยน
No, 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 no.
ขอถามคำหนึ่งดีกว่าว่า ลบแอปยังไงวะ
อ้าวลบไหมอ่ะแล้วสาวอ่ะสาวที่จะจีบอ่ะ
สาวจีบก็ให้เงินไง ใช้เงิน
เฮ้ยเหมือนที่เคยทำปกตินะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ก็จบรายการแล้วกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดนะครับ ถ้าใครเนี่ยมีทริคจีบสาวยังไงนะครับ ก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อยครับเผื่อว่าตังค์ผมหมดอ่ะใช้ตังค์แก้ปัญหาไม่ได้จริงผมจะได้หยิบจากอันนี้แหละมาใช้เยอะ